สวัสดีครับมาชมช็อตสวยๆนะครับ กินสามต่อหนึ่ง สอง สามตรงนี้นะครับเกิดขึ้นจากการ บันทึกย้อนหลังจากการไลฟ์สดที่จบไปแล้วนะครับผม ส่วนเกมจริงๆมาดูนะครับว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับสำหรับแต้มนี้ที่ เราทิ้งร่มกินสามต่อตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูเกมจริงๆนะครับที่เกิดขึ้นเป็นการบันทึกย้อนหลังจากการไลฟ์สดใน เฟซบุ๊กที่จบไปแล้วนะครับมาดูครับเกมจริงๆที่เกิดขึ้นนะครับ ผมเข้าไปเปิดห้องซ้อมกับผู้ติดตามท่านหนึ่ง เขาเข้ามาเล่นก็ ผมเล่นแต้มสุดริมขวาตัวนี้นะครับ ขึ้นไป นะครับแล้วเขาก็เดินเข้าแผนนะครับ ยี่สิบสี่ สิบเก้า ทำให้โดนทิ้งร่มตัวนี้ไปนะครับ และปลายกระดานก็ เราได้ชัยชนะนะครับอย่างที่เห็นตัวอย่างในช่วงต้นวิดีโอนะครับบบเข้ามายังไงก็แพ้นะครับแต้มนี้ เขาพยายามจะฆ่าฮอตเราก็หลบก่อนนะครับเราก็ดึงฮอตขึ้นมา แต่สุดท้ายเขาก็เดินให้กินฟรีเพราะว่ายังไงก็แพ้ครับผมขอบคุณครับ